ประทับใจยังไงว่าคือมันตรงนี้มันจะแตกแขนงดีลูกดก
ครับมันประทับใจว่าแตกแขนงดีติดผลได้ดี
ผิวสวย ครับ ครับผม
เพราะว่ามัน ยอดออกเนื้อเขาดี
ครับผม
นี่ครับที่ไอ้ความประทับใจของโสมแดงครับ
ครับ
เพราะว่าอยากให้ ได้ใช้กันนะครับ
ครับชัดเจนไหมครับโอ้โห
เกษตรกรได้ใช้กันทุกคนเลย
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะครับ คุณอเนกแฟนพันธุ์แท้ครับจากที่ ชีวิตที่ต้องเป็นหนี้ใช่ไหม โอ้โหแรกๆนี่เป็นหนี้ก็อักเลยแต่มาใช้โสมแดงตอนนี้
ครับ
คุณอเนกบอกสบายใจแล้วครับ
สบายใจขึ้นนะครับ
ครับผมหลุดหนี้หลุดสินครับ ครับผมก็โสมแดงถึงบอกสโลแกนของโสมแดง ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพลิกชีวิตเกษตรกรนี่นะครับพลิกชีวิตเกษตรกรจริงๆครับครับผมและผมอยากให้คุณอเนกนะ
ครับ ครับ
พาดูหน่อยครับไปดูตามมาครับกล้องตามมาไอ้บนร่องเหยียบได้นะ
ครับเดี๋ยวได้ครับ
ได้ครับ นี่มาดูครับมาดูนี่ดูความดกของแตงครับเนี่ยครับ นู่นครับดูครับนู่นนี่ขนาดฝนตกตลอดนะครับ ฝนตกตลอดและน้ำโอ้โหมันดินมันฉ่ำนะครับดูขนาดเหยียบนี่ดินยังแฉะเลยครับ
มาครับ
โอ้โห
มาดูแถวนี้ครับ
นี่มาดูครับมาดูมาเบิงมาเบิงพี่น้องมาเบิงเด้อ <laughs> มาจังเสมาจังเสนะ
นี่ครับยังไม่ถึงวันตัด
นี่
ต้องดู
กล้องดูครับนี่ให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมได้ดูหน่อยครับว่านี่
ครับ
อีกประมาณ7 วันจะได้ตัดครับแล้วอ้อแตงโมตรงเนี้ยโดนน้ำมาตลอดฝนตกตลอดใช่ไหม
ครับฝนตกเรื่อยๆครับมีแดดทั้งวันแล้วก็ตกมา
ฝนตกไม่เราเรียกฝนตกเรื่อยๆแล้วมีแดดเนี้ยมันแตงโมมันจะไม่ชอบใช่ไหม
ครับ ครับ ไม่ชอบครับ
ทำไมอย่างนี้มันเหมือนจะโดนต้มใช่ไหม
มันตกบ่อยก็ไม่ดีครับ
<laughs> อันนี้มันตกแทบจะทุกวันนะครับ ก็คุณนั่นแหละก็คือมั่นใจครับนี่
แต่ว่า ก็ ใช้โสมแดงก็ถือว่า
โอ้โหดูนี่ครับ
สวยครับ
เอาแล้วคุณหมอไปเยือนอะไรนู่นล่ะครับ
กำลังเบิ่งแตงโม
อ๋อก็อ๋อคุณหมอนู่นกล้องนู่นกล้องหันไปดูคุณหมอเลยนู่นกำลังเบิกแตงโม
ยังไม่ถึงอายุ
โอ้นู่น <laughs> เฮ้ยลักษณะเหมือนนั่งขี้นะคุณหมอ <laughs> เอามันหลุดได้ไงอ่ะ เอายุ่งแล้ว
เอาไว้เอาไว้เนี่ยมัน ยังอ่อนอยู่เอาไว้ที่ตรงเขาแหละ
เอาไว้ต้องเถาไว้ต้องเถาเอาไว้ต้องเถาไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาเด้ออย่า วางไว้เฉยๆมันไม่ถึงเวลาเดี๋ยวมัน จะตามกันเด้อ
ครับเอาไว้ตรงเขาแหละยัง
ครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้ อย่าใช้คุณอเนกวากความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรครับ
สายโสมแดงดีจริงๆครับเยี่ยมจริงๆครับ
ครับผม
ได้ผลผลิตดี
ครับ
เพราะว่าลดต้นทุนน้อยได้กำไรมาก
แล้ วความหวานของแตงเป็นยังไงครับ
ความหวานกรอบอร่อยครับ
หวานกรอบเพราะเปลือกแตงนี้จะเปลือกสวยแล้วเปลือกจะบาง
ครับ
เนื้อแดงหมดแดงแดงธรรมชาติครับแล้วจะหวานรสชาติหวานกรอบครับ ครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้โสมแดง อยากจะพี่น้องเกษตรกร ลองนำไปใช้ครับคุณอเนกพอจะจำเบอร์ได้ไหมครับ เบอร์คุณอเนกครับฝากเบอร์ไว้เลยครับ เผื่อพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมสนใจนะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้ครับ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
ครับใจเลย
ครับผมก็คุณอเนกบอกว่าจำเบอร์ไม่ได้ครับครับผมก็ ต้องสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณอเนก
ครับ
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกรฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้พืชเจริญเติบโตไวพืชจะกินอาหารได้ดีผล จะเป็นจังซี่ได้นี่นะครับเนี่ยผลสวย นี่ครับเป็นไงครับสุดยอดไหมครับครับผมใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้ เยี่ยม